เอาเอาเนี่ยกำลังกำลังมาเอล่า
ตอนนี้อีกล้านเป็นหก
เข้ากล้องน้อยเข้ากล้องน้อย
เก้าเก้าเก้าเฮ้ยแล้วก็จะตัดได้ไหม ทำอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เธอเอาห้าล้านนะ
หา
เราไม่เอาเยอะหรอก เราแค่ล้านเดียวพอ
เจาะเลขแปดอะ
ไม่เราเอาแค่ล้านเดียวพอ
เก้าไปแปดอันนี้จะเรียกหายอย่าไปฝนมันแดดมันเห็นเห็นแล้ว อ๋อ พี่ก็เหมือนหน้า โอ้โอ้เดี๋ยวหล่นมาหักตายจะได้แย่เลยก็ยังทำเงินทำทองได้อีกนาน เออ
พี่ถ่ายนายถ่ายตรงนี้พี่ด้วยนะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายตรงนี้ที่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปล้างให้ กล้องพี่อยู่ในรถ
เอาอันนี้
ถ่ายอันที่เป็นกีบดอกบัว เห็นปะ
ซูมตัวไหนวะ
นั่นน่ะ
จะเอากี่กีบอ่ะตัว ของเรามันขี้เกียจว่ะ
แล้วก็ไปล้าง
เห็นอีกแนว
กล้องดูมาก น่ะมันใหญ่เหมือนดอกบัวจริงๆนะเหมือนมากเลย
มันมีเลขติดอยู่ไม่เห็นนั่นน่ะสองตัวไม่เห็นนั่นน่ะ แล้วเดี๋ยวออกเลย
เดี๋ยวขอถ่ายมั่งตอนที่คนเยอะๆน่ะ
น้องน้องน้องแอบนิดนึง
แล้วก็ถ่ายเลย
เดี๋ยวนี่